เรียกว่าอะไรลู่ลมต่างกันแล้ว นี้จุดอยู่ข้างล่างคือพร้อมดีขึ้นค่อนข้างจะใบใบบางกว่านะครับ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายนะครับเพื่อไขข้อข้องใจที่แบบว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าอ่ะหัวไม้จะเปลี่ยนรุ่นนี้ดีไหมเวทรุ่นนี้ดีไหมเหล็กรุ่นนี้ดีไหมก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับก็จะได้รู้ว่าวิธีการดูคร่าวๆอันนี้ครับนี่คือคือแบบผมพยายามจะอธิบายในมุมของการออกแบบนะครับว่าสิ่งนี้เพื่ออะไรจุด ซี จี คืออะไรเรื่องนี้เพื่อเพื่ออะไรนะครับในค่าของวัสดุหรือ material หรืออุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาติดตามดูนะครับสำหรับในส่วนแรกนะครับเราจะมาอธิบายพื้นฐานเอาง่ายๆนะครับนี่นะผมเขียนวาดกระดานนะครับมุมตกกระทบของมุมสะท้อนนะครับนั้นเราเตะเด้งลงปุ๊บเราจะออกมาที่มุมพอดีกันนะครับเพราะนั้น ซี จี คือ ซี จี เรียกว่า Center of Gravity นะครับนี่นะครับ Center of Gravity นะครับก็คือจุดตรงกลางของ gravity gravity คือแรงโน้มถ่วงนะครับเพราะนั้นเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นจุดที่ลูกดีดออกแล้วกันถ้าเราคุยในภาษากอล์ฟอย่างนี้เพราะฉะนั้นในตัวอุปกรณ์เราก็จะดูกันได้ง่ายๆนะครับในการที่มองมุมมองมุมมองว่าอันไหนเป็นอันไหนเพราะฉะนั้นถ้าเป็นหัวไม้ถ้าผมวาดหัวไม้ถ้าผมวาดหัวไม้ปุ๊บถ้าการที่เขาออกแบบมาตรงนี้ตรงกลางตรงกลางหน้าไม้อย่างเงี้ยครับแล้วจุด center อยู่ตรงนี้แสดงว่าถ้าถ้าเทียบเคียงกันแล้วคือจุดนี้นะครับลูกก็จะโด่งเราสังเกตถ้าเราเลื่อนจุดถ้าเราเลื่อนจุดไปอยู่ต่ำเท่าไหร่แต่ก็ยังไม่ไปข้างหน้านะครับก็จะลูกก็จะยิ่งโด่งแต่ถ้ามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บก็ค่อนข้างจะพุ่งออกไปเพราะจุดดีดมันใกล้ก็จะค่อนข้างจะพุ่งออกไปต่ำเพราะมันต่ำเป็นตามมุมเป็นตามมุมองศาก็จะงงนิดนึงนะครับดูเป็นตามมุมองศาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรสังเกต ในการไม้ที่เราจะตีครับนอกจากเรื่ององศาทีนี้เรื่ององศาขออนุญาตแทรกขึ้นมานิดนึงองศาจริงๆเราเกือบจะพูดได้ว่าเราไม่ต้องยึดติดเลยก็ได้นะครับว่าเอ่อองศาหัวไม้ driver ที่เราใช้เป็นองศาเท่าไหร่นะครับเพราะสุดท้ายพอเราเข้าเครื่องสมมติอย่างเครื่อง TrackMan ที่ผมใช้เนี่ยมันก็จะมีเอ่อค่าที่เรียกว่า Dynamic Loft นะครับ เป็นค่า Dynamic Loft Dynamic Loft คือสุดท้ายแล้วเราเข้าเข้าหน้าไม้จริงในขณะนั้นนะเท่าไหร่คนอาจจะใช้หัวไม้ loft สิบจุดห้า แต่ว่าเวลาที่ตีจริงๆถ้าเกิดได้ได้เข้าได้เข้าเครื่องวัดจริงๆผลที่ออกมาอาจจะเป็นเก้าก็ได้นะครับบางคนอาจจะใช้ loft เก้าในตั้งดั้งเดิมคือเป็น base ตั้งขึ้นมาว่าเป็นเก้าอาจจะเข้าจริงๆคือสิบสองก็ได้เพราะนั้นเราก็อาจจะไม่สามารถจะเชื่อได้นะครับว่าว่าไม้นี้จะตีโด่งตีต่ำอะไรยังไงนะครับฉะนั้นหัวไม้แรกที่ผมจะนำเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้คือวอติโอนะครับอันนี้คือรุ่นแบบอาวุโสนะครับถามว่าหน้าเด้งไม่เด้งอันนี้จะต่างกันยังไงคือในกฎในกฎของ ยู เอส พี จี เอ เขาจะมีค่า conform นะครับค่าที่ไม่เด้งคือบอกแล้วตรงนี้มันมันบางในในในรูปที่ผมวาดเนี่ย มันเป็นการยุบตัวนะครับการที่เราตีนี่ใช้แปรงแล้วกันการยุบตัวเข้าไปแล้วดีดออกไปเพราะนั้นนะถ้ายิ่งบางแสดงว่ามันยิ่งดีดเยอะแต่เขาก็จะมีค่าที่เขากำหนดมาว่าประมาณนี้อ่ะ ศูนย์จุด แปดสาม เพราะฉะนั้นไม้ที่เด้งกว่าตัวเลขที่เยอะกว่า ศูนย์จุดแปดสาม เพราะฉะนั้นการที่จะเด้งได้ขึ้นก็คือต้องบางนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีแบบพวกตีแรงๆพวกผมตีเนี่ยอาจจะตีไม่กี่ทีก็แตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นรุ่นของท่านอาวุโสแล้วลองดูสังเกตตรงนี้ครับ เห็นไหมจากที่จุด center of gravity จุดเขาอยู่ข้างหลังนะครับ อยู่ข้างหลังอยู่ข้างล่าง เท่ากับอันนี้ตีไงก็ค่อนข้างจะโด่งในการออกแบบของเขา แต่ทีนี้พอโด่งก็อาจจะไม่ไกลอันนี้เราไม่พูดเรื่องที่ลึกเข้าไปว่าเทคโนโลยีข้างในหัวเขาเป็นอะไรยังไงนะครับ อันนี้ก็ผ่านไปไม้หนึ่งทีนี้มาอีกไม้นะครับนี้เป็น Rogue นะครับ เป็น Callaway รุ่นรุ่นรุ่นที่แล้วรุ่นก่อนหน้านี้ดูครับ อันนี้คือการออกแบบของเขาอีกแบบหนึ่งจริงๆก็หลักการเดียวกัน แต่ด้วยถ้าเทคโนโลยี jailbreak อะไรของเขาเขาบอกแล้วเขาเขาพยายามควบคุมการดีดของหน้าไม้นะครับนี่พยายามควบคุมการดีดของหน้าไม้เขาเลยมีแท่งเสาอะไรที่เขา present มาครับ แต่ดูลักษณะเดือนอันนี้เป็นตัว Max นะครับ มันไม่ใช่ตัวที่ตียากสุดก็คือรอยโด่งง่ายใช่ไหมครับ ก็หมุดก็อยู่ข้างหลังในนี้ถ้าเรามาดูข้างๆ position เกือบจะใกล้เคียงเดียวกัน แต่หัวมีความลาดชันต่างกันนะครับ ลูกค่อนข้างจะพุ่งกว่า ลักษณะหน้าไม้อันนี้ผมจะไม่พูดนะครับ เพราะมันเป็น feeling หรือละเอียดเกินไป เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนี่เราสังเกตได้ อันนี้คือโด่ง ทีนี้มาถึงอีกอีกยี่ห้อนะครับ อันนี้คือ Titleist นะครับ ที เอส อาร์ วัน นะครับ อันนี้เป็นรุ่นเลขหนึ่งนี่คือตีง่ายของเขา อยู่ข้างหลังเหมือนกัน หน้าไม้ material นี่คือแล้วแต่คนนะครับ อันนี้คือความต่างจริงอยู่แค่นี้แต่ประสิทธิภาพอยู่เดียวกัน ความหน้าเด้งความความคำนวณว่าจุดไหนจะเฉลี่ยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นเรื่องเทคโนโลยีของแต่ละยี่ห้อ อันนี้คือสิ่งจุดเดียวที่เราต้องแทบจะเป็นสิ่งที่แตกต่างของในแต่ละแบรนด์ในแต่ละรุ่นในแต่ละ gen ที่มันคิดดูนะครับว่าอันนี้ก็มันเหมือนกันเหมือนเมื่อกี้เลยสามหัวลักษณะเดียวกัน ทีนี้เรามาดูอ่านี้หยิบมาผิดครับ ต้องเป็นตัวนี้นะครับ ลักษณะเดียวกันนี่คือ คิว ไอ เท็น Max นะครับ เห็นไหมอันนี้อยู่ข้างหลัง เหมือนกันแต่ของ คิว ไอ เท็น คือจะไม่มีหมุดข้างหน้านะครับ เดี๋ยวจะอธิบายในในหัวต่อไปนะครับ คือพยายามทำให้ใกล้เคียงอยู่กับเขา อันนี้เทคโนโลยีอะไรร่องสล็อตอะไรของเขาก็เป็นแล้วแต่เขาร่องสล็อตของเขาของ TaylorMade คือพยายามทำให้เรื่องหน้าเด้ง เดี๋ยวหน้าไม้เดี๋ยวเราอธิบายว่า TaylorMade ต่างกับเจ้าอื่นยังไงนะครับ อันนี้คือพูดเรื่องอุปกรณ์นะครับ พอทีนี้นะครับในหัวไม้ที่ต่ำดูบ้าง ลองดูลักษณะ shape หัวนะครับ เห็นไหมครับ ความเรียกว่าอะไรลู่ลมต่างกันแล้วนี้จุดอยู่ข้างล่าง อันนี้จุดอยู่ข้างล่าง เพื่อพร้อมดีขึ้น นี้จุดจะเริ่มแบบเหมือนเราดู เริ่มจะตั้ง เริ่มจะตั้งฉากเพื่อให้ลูกพุ่งนะครับเพราะนี้คือ คิว ไอ เท็น แอล เอส นะครับ คือตัวที่ตีต่ำของเขานะครับ หัวไม้ที่ที่มักจะให้ลูกพุ่งต่ำๆ มักจะมีจุด center of gravity มาอยู่ตรงกลางอยู่ข้างหน้า เพื่อให้แบบเป็นดีดที่มันพุ่งขึ้นมาหัวไม้มันจะค่อนข้างจะถ่วงลง หรือตีแล้วจะไม่ค่อยเหินขึ้นอย่างเงี้ยครับ พยายามจะแบบปกติเราตีเราแกว่งไม้มันจะมันจะเหิน มีความเหินไอ้ที่ก้านที่เป็น tension ที่เคยบอกนะครับ เป็น torque พออันนี้มันต่ำก็จะพยายามรักษาช่วยขึ้นไปเพราะนั้นไม้จะค่อนข้างจะถ้าเกิดมีกล้อง slow motion จริงไม้ค่อนข้างจะแบบ เป็นเรื่อง gravity ครับไม้จะค่อนข้างที่จะลอยตัวช้ากว่า แต่ไม่ใช่ผ่านลูกช้ากว่า ทีนี้ถ้าข้อแนะนำสำหรับเรื่องนี้ของหัวไม้ คือถ้าเป็นสูตรของผมที่ผมใช้มาตลอดนะครับ ก้านเนี่ยมันมี torque ใช่ไหมครับ บางก้านเขาก็ออกแบบ character มาให้แบบตีโด่ง mid kick high kick low kick สิ่งที่เรียก low high mid เนี่ย mid คือตรงกลาง ตรงนี้ค่อนข้างจะเหมือนเหมือนเหมือนถ้าเราหักมันจะเป็นมุมตรงกลางที่ดีดตรงกลาง ก้านที่แข็งมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลองนึกดู ตรงนี้แข็งมาทั้งท่อน แล้วมันดีดแค่ตรงตรงมือ แล้วก็ low kick คือตีง่ายสุดคือดีดตรงปลายมันกระดิกเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย ใช่ เพราะฉะนั้นคนตีแรงๆถ้าเกิดตี ถ้าเกิดตีก้าน low kick มากๆ ก็จะแบบสะบัดไม่ไกลอ่าแต่ที่เราตีบางคนถ้าตีไม่แรงนะตี high kick คือเราต้องใช้พลังทั้งหมดเอาคิดง่ายๆเลยใช้พลังทั้งหมดเพื่อดีดอันนี้ทั้งหมด แต่พอ low kick ปุ๊บใช้แค่นี้ก็พอก็จะดีดแค่ตรงนี้ แต่พอ mid kick ก็อาจระยะไกลขึ้น พอนึกออกนะครับอ่าเพราะฉะนั้นหลักการในการโมไม้ของผมคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตามที่ผมเรียนเรียนกอล์ฟมาเนี่ยตามที่เรียนท่านอาจารย์มาเลย คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของไม้กอล์ฟคือก้าน ผลประสิทธิภาพคือก้าน หัวไม้เป็นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะมี feeling สมัยนี้ driver อาจจะแบบแตกต่างกันมากเรื่องหัวนู่นนี่นั่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นก้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นหัว เราไม่ควรดีกว่า เพราะเดี๋ยวจะมีเหตุผลที่อธิบาย เราไม่ควรจะเลือกทำให้ทุกอย่างมันเป็นร้อยเป็นแบบเดียวกัน ถ้าเราไม่ได้มีเจตนาที่แท้จริง บางคนอาจจะรู้สึกนะครับว่าทำไมก้านคนนี้ดีไปใส่กับหัวนี้ แต่พอไปซื้อก้านนี้มาแต่ไม่ได้ใส่คนละหัวมันถึงไม่เหมือนกัน คือก้านควรจะมี character หนึ่งหัวควรจะมี character หนึ่งถ้าเราใช้หัวที่ออกแบบมาเพื่อตีต่ำตีพุ่งเอ่อเรียก low แล้วกันแล้วใช้ก้านที่ค่อนข้างจะตีโด่งคือเป็น high ใช้เราจะได้สิ่งที่มันเสถียรอยู่ตรงกลางพอดีครับสมมติเราใช้ก้านที่มัน low นะครับปุ๊บเราสามารถจะใช้หัวที่มันโด่งได้ เพราะฉะนั้นช่วงหนึ่งผมเคยใช้ หัวไม้ที่มัน loft สี่จุดห้า ทุกคนก็บอกว่าอ่ะแล้วปิ้นไม่ตีลอยไปเลยเหรออ่ะใช่ผมตีลอยแต่ผมตีแบบสองร้อยกว่าสามร้อยมันก็ต้องลอยประมาณนั้น แต่คนที่มาตีก้านผมก็ตีไม่ขึ้นนะครับ loft สิบก็คือตีต่ำกว่า ตีตีต่ำกว่า loft เก้าของเขาอีก เพราะว่าไม้ผมถูกออกแบบมาแบบนั้น คือหัวไม้ตัวหัวให้ลักษณะ loft ที่โด่ง หรือให้ feeling หรือให้ความมีเจตนาที่ทำให้มันโด่งแล้วแต่ก้านผมแข็งมากก้านถึงเป็นต่ำอะไรเงี้ยครับนี่คือการออกแบบไม้ของเรา เพราะฉะนั้นบางคนตีก้านโด่งๆแต่ก็ใช้ loft ใช้ loft ไม่ถึงหรือว่าใช้ loft ก็ผิดลูกก็เลยขึ้นไปข้างบน เราควรจะคำนวณอย่างนี้ได้ เพราะว่ามุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อน เพราะฉะนั้นจริงๆ ถ้าเราเข้าเข้าเครื่องวัด เราทำยังไงให้ลูกเราออกไปเป็นเป็น projectile ที่ สี่สิบห้า องศาได้ยังไงก็ยังไงก็ไกลนะครับ ถ้าไม่นับ ball speed นะครับ เพราะว่าอันนั้นคือ gravity ของแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งมันเกิดขึ้นจริง แล้วมันจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งผมก็ตีจริงๆ ผมตี head speed ไม่ได้เยอะ แต่ผมได้ระยะมากกว่าที่ทุกคนคิด เพราะว่าไม้ผมออกแบบมาแบบนั้น สมัยนี้คือแบบวิศวกรเขาเก่งมาก loft เก้าของเขามันโด่งกว่าเดิม เพราะฉะนั้นจริงๆผมก็ยังใช้รูปแบบเดิมคือหัวโด่งก้านต่ำเพื่อออกมาให้เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก่อนที่จะข้าม driver ไปเหล็กอะจริงๆ ตามที่เรียนผมเป็นเด็กสายวิทย์อะเนาะเหล็กมีคุณสมบัติในทางเหนียวมากกว่าแข็งนะครับคือที่มันไม่นั่นเพราะมันเหนียวต่อกันโมเลกุลแต่มันเหนียวมันควบแน่นคือพูดพูดกันแบบขำๆเหนียวก็กันปุ๊บแต่ทีนี้ในการที่จะทำให้มันเหนียวแล้วมันมันอยู่ได้มันก็หนักพัฒนาหัวไม้ ถ้าเป็นเรื่องพูดถึงหัวไม้ก็เป็นเดียว พัฒนามาเรื่อยๆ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 ปุ๊บก็จนมาเจอไทเทเนียมไทเทเนียมค่อนข้างจะเป็นวัสดุที่แข็ง แต่เบากว่าเหล็ก ถ้าเรื่องลึกกว่านั้นเราไม่ต้องอธิบายแต่คือรู้ว่าคุณสมบัติเป็นอย่างนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนจากใช้แบบอลูมิเนียมหรือเหล็กอะไรที่พัฒนามาจากไม้ตั้งแต่ persimmon อะไรเงี้ยมาเป็นไทเทเนียม แต่ทีนี้ไทเทเนียมไม่ได้เสถียรเท่าวัสดุใหม่ของยี่ห้อนี้คือคาร์บอน คือใครจะไปใช้แล้วแตกหรืออะไรก็ก็แล้วแต่นั้นผมว่าอะไรก็แตกได้เพราะผมก็ตีหัวไทเทเนียมแตกมาเก้าหัวอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นนะอันนี้คือน่าสนใจที่ผมผมชอบเรื่องเทคโนโลยีคือเทเล TaylorMade ตั้งแต่รุ่นแรกเขาพยายามใช้หน้าคาร์บอนเพราะคาร์บอนค่อนข้างจะมีความเสถียรกว่า เป็นวัสดุที่มันถักนะครับเหมือนก้าน เพราะนั้นมันค่อนข้างจะคำนวณว่าจะออกไปเสถียรจริงๆแล้วผมก็กล้าพูดได้ว่าตอนแรกตอนแรกผมพูดตั้งแต่ตอนที่เขาออกตัวหัวคาร์บอนตัวแรกก็คือ Stealth อย่างเงี้ยว่าเออน่าจะยังไม่ไกลน่าจะเป็นรุ่นที่ทดลองทดลองการที่ใช้หัวคาร์บอนแล้ว Stealth ทู ก็คือเริ่มเริ่มมาพัฒนาเรื่องการถ่วงน้ำหนักว่าใส่ไปได้แค่ไหนใช่ลองดูว่าตอนแรกออก Sim ทู มานะครับผมว่าใช้ Sim ทู มาปุ๊บก็จะมีการคาร์บอนคาร์บอนแล้วก็ไทเทเนียมแต่พอตอนลองดู Stealth มันจะแบบมันจะเป็นคาร์บอนและคาร์บอนเหลือแค่สองชิ้นแทนที่แบบรุ่นใหม่จะเป็นสามชิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเลยนี่ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาค่อยๆเพิ่มขึ้นมา เพื่อดูความเสถียรนะครับอย่างดูทั้งอย่างถ้าดูรุ่นนี้ได้ก็จะมีความก็พยายาม balance กันขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมคิดว่าก็เป็นเทคโนโลยีนะครับเพราะนั้นบางทีบางทีถ้านอกจากสวิงเราเปลี่ยนอุปกรณ์ครับเพราะวิศวกรเขาทำกันทำงานทำงานกันหนักมากทำงานกันเยอะมีความแบบวิจัยมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นค่อนข้างน่าจะได้ผลนะครับนั่นแหละครับเรื่องเดียวกันทีนี้เหล็กเป็นที่แตกต่างหน่อยเป็นทรงแบนเราดูง่ายๆถ้า center อยู่ต่ำลูกยิ่งโด่งปุ๊บลูกยิ่งโด่งถ้าต่ำต่ำนะครับลูกยิ่งโด่งออกไปอ่ะ พอเห็นภาพนะครับเพราะนั้นนะถ้าเราอธิบายเหล็กที่เป็น blade เหล็ก blade คืออะไรคือขึ้นรูปคือหล่อขึ้นมาหยอดมาตามทรงเพราะนั้นถ้าเราเห็นแบบแผงเนี่ยแผง blade นะครับนึกถึงยิ่งสูงเท่าไหร่ลูกก็จะยิ่งต่ำคิดง่ายๆแค่นี้เลยครับถ้าเหล็ก gravity เราถึงได้ส่วนส่วนใหญ่มันถึงจะเป็นเป็นช่องอยู่อย่างนี้อยู่ข้างล่างเพราะว่าเขาพยายามจะถ่วงตรงนี้อันนี้คือมุมมุมมุมมันหนาครับ เพื่อให้ลูกโด่ง นะครับแล้วก็เหมือนเดิมทุกค่ายอยู่ที่ feel feeling ของ material นะครับส่วนใหญ่แล้วก็ Mizuno จะจะนุ่มนะครับเพราะด้วยด้วยด้วยวัสดุของเขาแบบสู้แต่แบรนด์แบรนด์อเมริกันอาจจะไม่ได้ไม่ได้สนใจ material เท่าไหร่นะเราก็จะมาดูในตัวอย่างนะครับอย่างนี้นะครับอย่าง Callaway ครับ Apex ตาม center gravity อยู่ข้างล่างแล้วก็มีถ่วงของเขาด้วยอันนี้เป็นเรื่องของเขาเราไม่โฆษณาเยอะนะครับอยู่ข้างล่างลูกก็ค่อนข้างจะโด่งอ่าเห็นไหมเป็นเป็น shape นะงานงานเนียนตัวนี้ดีนะครับนี่ประกอบค่อนข้างมีส่วนที่เป็นฟอนต์นะครับก็จะนุ่มอ่านี่Titleist ที ร้อยห้าสิบนะครับนะครับมาลักษณะเหมือนเมื่อกี้เลย อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างนะเป็นเป็นนี่คือเหล็กเขาชอบเรียกว่าเหล็ก gravity โดยส่วนใหญ่ข้างในไอ้ที่มันปูดๆเนี่ยมันมันมักจะโป่งก็เลยมีการเด้งเหมือนหัวไม้ อ่านี้เหมือนกันเห็นไหม Mizuno รุ่นก่อนหน้านี้ Mizuno สองสองสามเห็นไหมลักษณะมาเหมือนกันเลยอยู่ข้างล่าง มีความปูด ส่วนเรื่องแบบพลศาสตร์ dynamic อะไรอย่างนั้นก็เป็นแล้วแต่แบรนด์นะครับผมจะไม่ได้พูดเรื่องนั้นพยายามจะพยายามจะไม่พูดนี่ก็ Mizuno นี่เก้าสองสามไหมอันนี้เป็นเหล็กก็ ซี จี เห็นไหมเนี่ยหนานี่ก็โซหนาทำช่วยให้ผ่านลูกง่ายเวลาที่แบบปะทะไม่ดีอาจจะแบบอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับส่วนเรื่องเรื่องก้านก็คืออันนี้อันนี้อันนี้เป็นไม้ตีสบายสบายนะครับเป็นไม้รุ่นผู้หญิงนะครับ อ่าแต่ไม่ใช่ตัว e f i l แปด อ่าทีนี้มาเหล็กผมเห็นไหมอันนี้คือ เอ็ม บี นี่คือหล่อมาเห็นไหม ความเขาอยู่ตรงกลางเขาพยายามจะแบบมีความดีดแต่พยายามพยายามสร้างเหลี่ยมที่แบบเสถียร ก็จะลักษณะมันจะไม่เหมือนกันเห็นไหมใบส่วนใหญ่พวกเหล็กเบสถึงจะแบบเล็กอะครับเพราะมันหล่อมา ค่อนข้างจะเอา ค่อนข้างจะแบบเป็นการหล่อก็จะเล็กเห็นไหม อ่าปิดปุ๊บหายเลยแต่พออันนี้ปิดแล้วยังเหลืออยู่เห็นไหมครับอะไรเงี้ยไม่ได้แบบอะไรอย่างงี้อ่าเราก็จะดูได้เวลาที่เราเลือกบางทีบางคนก็มีคนถามผมเข้ามาอันนี้โป้ครับผมใช้อันนี้ได้ไหมนู่นนี่นั่นจริงๆเราควรเลือกว่าเราจะเล่นเกมกอล์ฟแบบไหนนะครับคือมันไม่ผิดนะครับจริงๆแล้วผมเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยจะโอเคในการที่จะบอกว่าเออเหล็กเบสใช้กับโปรนะครับคือบางคนอาจจะมี feeling ที่โอเคถ้าแบบไม่ได้มีความเร็วหัวไม้เยอะเพราะว่าพวกนี้มันจะเหมือนเรียกว่าเป็นเหล็กที่หน้าไม่เด้งเลยอย่างเงี้ยจะไม่เด้งเลยก็ไม่ใช่แต่คือไม่ได้แบบเป็นความเด้งแล้วกันถือว่าเราเข้าใจกันเพราะฉะนั้นระยะถ้าไม่ได้มีความเร็วมากมันจะไม่ค่อยได้ระยะแต่ผมก็ไม่อยากให้ทุกคนยึดติดว่าจำเป็นต้องตีให้ได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้อืมเพราะบางคนอาจจะบางคนบางคนผมพูดจริงนะว่าบางคนอาจจะตีกอล์ฟไม่ดีเพราะว่าใช้เหล็ก gravity แต่เป็นคนที่ชอบแบบ shape shot นู่นนี่นั่นแต่เข้าใจไหมเขาว่า gravity คือ center gravity อยู่พยายามจะดีตุ้มตุ้มแต่ทุกคนแบบอยากจะตีเลี้ยวเข้ามาอย่างนี้ แต่แต่ด้วยอุปกรณ์น่ะวิศวกรเขาแบบนั่นทำมาปุ๊บพอดีปุ๊บตุ้มลูกก็ออกไปเลยแล้วก็ไม่เลี้ยว คือพยายามออกแบบหรือเลือกอุปกรณ์ที่เราชอบนะครับแล้วก็เข้ากับเราแล้วเข้าใจมัน เข้าใจว่าโอเคฉันอยากได้ base เนี่ยสองสี่หนึ่งตี base เนี่ยหล่อกว่าก็พยายามเข้าใจก่อนว่าเออลูกมันจะต่ำกว่านะระยะมันจะสั้นกว่าเราจะได้ไป modify จะใช้ก้านอะไรที่แบบช่วยระยะตามเติบโตตรงนั้นไม่ใช่แบบดื้อดึงใช้อย่างนั้นแล้วก็เข้าใจไปเองนะครับก็คืออุปกรณ์มันก็จะไม่ไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้แบบเข้ากับเรามันก็ไม่เหมาะกับเราทั้งที่เป็นไม้เราแท้ๆตังเราไม่ควรเสียนะครับนั่นแหละครับพัตเตอร์วันนี้เราไม่พูดนะครับ ทีนี้ wedge มันเป็นลูกชิปมากๆเบลแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนู่นนี่เราก็ต้องไปเลือกเบลไปจดที่มันแล้วดูโอเคถ้าผมให้คำแนะนำคือ wedge Titleist มันจะชิปดีนะครับเล่นลูกแบบ knock down เป็น wedge ที่แบบลูกสั้นนะครับ ใช่ spin เราไม่ไม่พูดถึงกันอย่างนี้เห็นไหมพอมาปุ๊บเป็นหน้ามิวไลน์ที่ผมใช้ ค่อนข้างจะใบใบใบบางกว่านะครับ อ่ะ ถ้าผมพูดก็คือผม ชอบเพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นลูกสั้นอ่ะใช้เทคนิคมือนู่นนี่นั่นอะไรเยอะ ก็ต้องต้องเลือกผมจะไม่ค่อยชอบใช้ Titleist เพราะผมไม่ค่อยชิปดันๆกระแทกเข้าไปอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นอันนี้อีกอันหนึ่งเป็นเป็นงาน art หน่อยเป็นเป็นอิโตบุรีนะครับเห็นไหม ลักษณะก็จะดูเหมือนกันหมด อ่ะ ซึ่ง ถามว่า wedge ไหน spin ดีไม่ spin ดี ส่วนตัวผมว่าเทคนิคเปอร์เซ็นต์สูงมาก เอ่อแล้วก็ลูกกอล์ฟที่เราใช้นะครับ บางคนก็ใช้ลูกอะไรก็ไม่รู้ แต่บางคนเพื่อนใช้ wedge อะไรก็ไม่รู้ แต่ไปเห็นปุ๊บ spin หยุดจังอ๋อปรากฏว่าใช้ลูกยี่ห้อดีนะครับ เปิดกล่องมานู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับ เวลาที่เราสัมผัส เชื่อผมเลยว่า wedge เนี่ยคือตีไปรู้สึกนุ่มอาจจะไม่ spin ก็ได้ แต่บางอันไม่นุ่มอาจจะ spin ก็ได้ อยู่ที่ความเร็วที่เราตี ถ้าใครได้ออกรอบผมจะเห็นว่าเวลาผมชิปออกไป ทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนไกล เหมือนแรงเพราะลูกพุ่งออกไปเร็วนะเราเข้าใจเรื่องนี้เรื่อง spin อัตรา spin คือการหมุนของลูกนะครับ ถ้าเราตีเราอยากให้ลูกหมุนเยอะแสดงว่าเราต้องตีแรงครับ เราคงไม่สามารถจะตีลูกเบาๆไปแล้วลูกหมุนวูบอย่างเงี้ยก็คงไม่ใช่เราก็ต้องมีการตีแรงที่ปะทะลูกแรงต้องมั่นใจถึงต้องฝึกมาไอการที่พยายามจะไปเปิดหน้าไม้แล้วเอามืองัดแล้วลูกตกมาโด่ง แล้วบอกว่าตัวเองตี spin เงี้ยอันนี้ไม่เข้าใจโลกนะครับคือมุมที่เราตกมันมันก็ไม่วิ่งอยู่แล้วไงครับใช่ถ้าลองดูพวกโปรเก่งๆหลายๆคนน่ะจะชอบตีลูกต่ำๆต่ำๆลูกที่พุ่งไปปุ๊บปุ๊บแล้วหยุด เพราะหน้าเราใช้ spin เล่นกัน นี้เราจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนอุปกรณ์เลือกอุปกรณ์เปลี่ยนอะไรจากยังไงนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับในตอนนี้ใช่ช่วงนี้โปรท็อปก็อาจจะมีหลายตอนขึ้นมาที่โปรท็อปก็ยังไม่ว่างมานะครับ ก็ไม่เป็นไรผมก็พูดไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนเหมือนคงเดิมนะครับ ก็ลองไปดูได้คลิปมิซูโน่อันก่อนคือแบบก็ดูอะไรกันนะครับ มันต้องตั้งพันคนนะผมก็งงครับ ก็หวังว่าจะมีคลิปที่ดูกันหลายคนเยอะขึ้นนะครับก็ยังไงขอบคุณมากนะครับ ติดตามกันตอนต่อไปนะครับ พยายามจะหาอะไรเป็นประโยชน์ที่ที่อื่นก็จะไม่พูดนะครับแต่ผมคงลงพูดนะครับ ก็อยากให้ได้ประโยชน์กันทุกคนในการที่ดูนะครับ สวัสดีครับ